เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีการพูดถึงบนโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมายกันตอนนี้นะคะจนติดเทรนด์ X กันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีกับสาวกามินนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะได้มีการเกิดเป็นกระแสดราม่าที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอีกแล้วละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีนะคะได้มีการออกมาประกาศแยกทางกับสาวจีกามินหลังจากที่ได้มีการเดินทางกลับไปที่ประเทศเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะคุณผู้ชมค่ะและหลังจากนั้นไม่นานนะคะสาวกามินเนี่ยก็ได้มีการออกมายอมรับค่ะว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มแน็กชาลีจริงนะคะตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างขุดคุยขุดข้อมูลหาข้อเท็จจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะต้องแยกทางกันเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะก็ได้มีการขุดคลิปพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแหละค่ะคุณผู้ชมจนล่าสุดนี้นะคะก็ได้มีการติดเทรนด์ X ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แฮชแท็ก savegamin กับ แฮชแท็กแบนแน็กชาลีกันนั่นเองละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าทัวร์ครั้งนี้นะคะก็กลับรถไปลงที่หนุ่มแน็กชาลีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะคุณผู้ชมจนนี่เลยค่ะล่าสุดเลยเนี่ยนะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยได้มีการขุดคลิปของสาวกามินค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการแชร์บนโลกโซเชียลกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นคลิปนี้เลยค่ะเป็นคลิปที่สาวกามินเนี่ยนะคะไปถ่ายโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าของเกาหลีค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะก็ต้องเรียกได้ว่ามีการกดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมและงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยละค่ะบางคนก็บอกว่าคนจริงเนี่ยเขาไม่ต้องพูดเยอะถ่อมตัวตลอดขนาดเรียนเก่งเกรด A บวกยังบอกตัวเองไม่เก่งกามินเดจีน่ารักที่สุดกามินน่ารักมากค่ะ love กามินเดจี เอฟ ซี น้องเป็นนางแบบโฆษณาเป็นดาราเป็นครูที่เต้นเก่งมากๆจีกามินสวยน่ารักสดใสที่สำคัญโสดสนิทหยุดพักมาเดือนแล้ว เอฟ ซี คิดถึงมาก love กามินเดจี save กามินภูมิใจในตัวเธอนะกามินเธอจงเติบโตในที่ของเธอนะสาวไม่เป็นไรหรอกหากในที่ตรงนั้นไม่ใช่ของเธอดอกเดซี่จะเบ่งบานและสวยงามเสมอ แฮชแท็ก save กามินเดจีน่ารักมากค่ะกามินน่ารักกามิน love you กามินหางานทำและหาคนที่รักจริงที่นั่นดีแล้วครับให้กำลังใจความสามารถล้นเหลือจริงๆยายหนูเราเก่งมากพี่ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนำพายายน้องดังทั่วโลกเลยนะคะเก่งและน่ารักครบค่ะบางคนก็คอมเมนต์ค่ะว่าเก่งมากยายโกะน่ารักที่สุดกามินคนเก่งยายน้องน่ารักแล้วก็เก่งทุกคลิปของยายน้องทำให้ฉันนั่งยิ้มคนเดียวน่ารักมากเก่งมากยายโกะขอให้น้องประสบความสำเร็จสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปโอ้โหนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะที่ save สาวกามินนั่นเองละค่ะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกได้เลยค่ะว่างานนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ